สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Animal Crossing อันนี้เป็นตอนที่ 14 แล้วนะ วันนี้ก็บ้านของผมก็ย้ายมาแล้วฮะ ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะ ก็ทีนี้เนี่ยคือผมก็ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยฮะ เพราะว่ามันก็เพิ่งย้ายเสร็จนะฮะ ส่วนวันนี้ก็ไม่มีเรือมาที่เกาะเราอะนะ ทีนี้คือเมื่อวานเนี่ยผมแต่งตรงนี้เผื่อไว้นิดนึงฮะ คือเอา turnip บางส่วนที่ผมซื้อมาเนี่ยเอามาวางตรงนี้ฮะมันก็จะดูเหมือนกับว่าผมเนี่ยก็ปลูก turnip เอาไว้ที่บ้านอะไรเงี้ยฮะก็ใช้ได้เลยนะเนี่ยดีกว่าเอาไปวางไว้ที่พื้นอะไรเงี้ยฮะมันไม่ค่อยสวยฮะแล้วก็บ้านของผมก็เดี๋ยวไว้วันนี้เนี่ยผมจะมาแต่งเพิ่มฮะเอาเขาย้ายออกไปแล้วฮะตอนนี้กลายเป็นของแคทแทนแล้วนะแต่ว่าวันนี้ก็ผมก็ยังไม่ได้ ตกแต่งอะไรเพิ่มเท่าไหร่ฮะเฮ้ยวันนี้สปริงโก้เป็นไงบ้างเอ่ยเหมือนเขาจะแบบมาล่าจับแมลงอะไรอย่างนี้อยู่หรือเปล่าวะเนี่ยเขาก็บอกว่าเวลาแบบนี้ก็รู้สึกง่วงมากเลยนะเนี่ย นอนไม่พอเหรอฮะแล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะย้ายร้านค้าของทิมมี่ทอมมี่มาตรงนี้แทนนะแต่เดี๋ยวจะต้องจัดใหม่หมดเลยนะ ทีนี้ตรงนี้มีใครบ้างเอ่ยเอ้ยโอ้โหเฮ้ยทำไมคนบานเลยฮะเอ้ยอันนี้ใครฮะอันนี้เขาชื่อว่า Label ฮะอ๋อ คนนี้ที่เซโบเขาชอบพูดถึงบ่อยๆนะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ฮะเขาก็ไม่รู้นะว่ามีใครเคยพูดถึงเขาหรือยังแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็เป็นดีไซเนอร์ที่ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆฮะและเขาก็ไปท่องเที่ยวหลายที่มากเลยนะทีนี้เขาก็บอกว่าเอ้ยถ้าเราแบบลองแบบแต่งตัวให้เขาดูได้ไหมเอ่ยเป็นแบบสไตล์แบบว่าเวลาออกกำลังกายอะไรเงี้ยฮะคือต้องการเป็นแฟชั่นธีมแบบเอ็กซ์ไซส์ใช่ไหมฮะเนี่ยแล้วถ้าเราแต่งตัวมาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้ของขวัญด้วยนะ ได้เลยฮะ อยู่ดีเขาก็มาที่เกาะเราเฉยเลยนะคือพยายามนึกถึงว่าแบบเราเนี่ยอยู่บนเกาะแล้วก็มีแบบชายหาดสวยๆอะไรเงี้ยตอนนี้ผมก็อยู่เกาะที่มีชายหาดสวยนะ ทีนี้เอ้ยเขาจะใส่ vacation coat มาให้เราด้วยฮะคือเขาจะให้เราใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็ไปหาอะไรที่มันแบบเข้ากันกับชุดนะน่ารักเหมือนกันนะ Label คนนี้ แล้วก็สองคนนี้เขาก็ยืนคุยกันอยู่นะ เฮ้ยโบมานั่งทำอะไรตรงนี้ฮะถ้าเป็นโบเนี่ยผมไม่ให้ออกจากเกาะแน่นอนนะ ต้องการให้เขาอยู่ไปเรื่อยๆนะ ทีนี้เดี๋ยวขอลองใส่เสื้อตัวที่เขาให้มาก่อนนะ เป็นเสื้อแบบคล้ายๆแบบอยู่เวเคชั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ งั้นเดี๋ยวผมเข้าไปดูเสื้อผ้าแล้วกันนะเอามาให้มันแมทช์กันนะ เฮ้ยวันนี้เห็นหรือยังว่าพี่สาวของนายเนี่ยมาด้วยนะ ทีนี้ลองมาคุยกับเซโบก่อนนะ เซโบก็บอกว่าเฮ้ยเขากำลังรอเราอยู่พอดีเลยฮะเขามี pattern ใหม่อีกแล้วนะ ขอบคุณมากเลยฮะ และเขาไม่เห็นแล้วว่าเลโบมาในวันนี้เนี่ย ทีนี้ขอเข้ามาเปลี่ยนชุดก่อนนะคือตอนนี้นี่เอ้ยเดี๋ยวนะชุดอันนี้ใช้ได้เลยอะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวผมต้องมาซื้อฮะชุดนี่ดูแบบอลังการจัดๆเลยนะเนี่ยแต่ว่าทีนี้ผมเนี่ยจะต้องเก็บเสื้อตัวนี้ไว้ฮะต้องใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็ พยายามหากางเกงที่มันแมทช์จริงๆกางเกงนี้ก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยก็ดูแบบเป็นสไตล์ที่เขาอยากจะเห็นหรือเปล่าฮะ ทีนี้หมวกตรงนี้ ก็ไม่เหมาะเท่าไหร่อะหมวกที่ผมใส่จริงๆก็ดูสวยอยู่แล้วอะนะ ทีนี้อาจจะซื้อแบบแว่นตาก็ได้ฮะ เป็นแบบแว่นเฉดตรงนี้อะนะแล้วก็อาจจะเป็นรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะโอเคนะเดี๋ยวลองใส่อันนี้แล้วกันนะสีดำอันนี้นะ ดูเหมือนเป็นคนจีนยังไงไม่รู้อะเนี่ยซื้อมาเลยฮะแล้วก็เปลี่ยนมาฮะ เมโบก็บอกว่าดูดีกับเรามากเลยนะเนี่ยชุดนี้เนี่ยเฮ้ยมันใช่เหรอฮะ คือผมนี่เหมือนตัวตลกเลยนะตอนนี้เนี่ยก็เดี๋ยวไปให้เลโบเขาดูเลยแล้วกันนะว่าชุดนี้เหมาะหรือยังฮะ ลองคุยก่อนนะเขาก็บอกว่าไหนดูซิชุดเราสวยไหมเอ่ยลองดูสิฮะ เขาบอกว่ายอดเยี่ยมไปเลยฮะ เฮ้ยนี่มันดีไซเนอร์ระดับไหนอะเนี่ยทีนี้เขาก็จะให้ของขวัญกับเรานะเป็น tailor ticket เหรอเขาบอกว่าเราสามารถเอา tailor ticket เนี้ยไปแลกที่ร้านเสื้อผ้าได้นะแล้วก็จะแลกเป็นเสื้อผ้าอะไรก็ได้ในราคาที่ 3,000 หรือว่าน้อยกว่าฮะแล้วก็ไม่สามารถใช้ใน Timmy Tommy Shop ได้อะนะอ๋อก็คือต้องใช้ในร้านครอบครัวของเขาเนี่ยแหละฮะเขาก็จะส่งมาให้ในเมลเราอะนะ ขอบคุณมากเลยฮะแล้วก็เขาจะให้อันนี้ด้วยฮะเขามีอีกอย่างจะให้เราอะนะ อะไรฮะเนี่ย เป็นคล้ายๆรองเท้าเหรอฮะเขาก็บอกว่าเป็น Label sneaker นะคือเขาตั้งชื่อรองเท้าเขาเป็นชื่อเขาด้วยเป็นแบบดีไซน์ที่เขาทำมาฮะ ขอบคุณมากเลยนะเนี่ยไหนขอลองดูสิฮะสวยไหมเอ่ย มันมองไม่ค่อยชัดนะต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะ เฮ้ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย เป็นคล้ายๆรองเท้าผ้าใบนะก็สวยทีเดียวฮะทีนี้เอ้ยเดี๋ยวนะมีอะไรเอ่ยเลเน่วิ่งมาหาผมเลยนะเขาบอกว่าเฮ้ยเขามีนินจา costume ให้เราฮะ เฮ้ยแต่ว่าผมใส่อยู่ไม่ใช่เหรอฮะ สีเดียวกันหรือเปล่าฮะเนี่ยไหนลองดูสิฮะ คือว่ามาให้ชุดเดิมเป็นสีม่วงฮะ ก็ขอบคุณมากเลยนะ ก็เก็บไว้ใส่แล้วกันเนี่ยสีม่วงก็ใช้ได้นะพอดียังไม่ได้ซื้อด้วยฮะสีม่วงดีเนี่ย ทีนี้วันนี้ campsite ก็ไม่ได้มีใครใหม่ฮะแล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมีปลาฮะขอตกปลานิดนึงแล้วกันนะอันนี้เป็นตัวอะไรเอ่ยตัวดูค่อนข้างจะใหญ่ด้วยนะเนี่ยเอ้ยตกมาฮะ เกือบกดไม่ทันนะเนี่ย โอ้โห sea bass อีกแล้วฮะผมตกได้แต่ sea bass นี่มันน่าเบื่อมากเลยนะเนี่ยเอ้ยทีนี้ได้ยินเสียงลูกโป่งฮะลูกโป่งอยู่บนหัวเราเลยฮะเนี่ย มานี่ก่อนเลยฮะ โดนไม่เอ่ยเรียบร้อย เปิดดูสิฮะ เฮ้ย gold nugget นะก็ใช้ได้นะ ทีนี้โอ้ต้นผลไม้ของผมก็ ผลิตผลอีกแล้วฮะวันนี้ใช้ได้เลยนะ ครบแบบ5อย่างเลยฮะ น่าจะไปขายได้ราคาดีฮะวันนี้เนี่ย ทีนี้ต้องพยายามเดินหาพวกขวดที่มันมี recipe ด้วยฮะ ทุกวันมันก็จะมีให้เราเก็บได้อะนะ ต้องเดินตามชายหาดนะนี่เลยฮะเก็บมาก่อนนะแล้วก็เปิดมาเลยฮะมันคืออะไรฮะเนี่ย Ironwood Roll Table เหรอฮะเหมือนจะยังไม่เคยเรียนด้วยฮะ สวย ไหนดูสิฮะ ก็เป็นคล้ายๆแบบเอาไว้วางของอะไรอย่างงี้นะแต่ว่ามีล้อด้วยฮะก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะตอนนี้ยังไม่รู้จะสร้างไปทำอะไรคือวันนี้เนี่ยผมอาจจะใช้เวลากับการแต่งตรงบ้านของผมก่อน แล้วก็อาจจะตัดไปวันพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้อิซาเบลก็บอกว่าไม่ได้มีข่าวอะไรเท่าไหร่นะอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ที่มีข่าวนะ ทีนี้เอ้ยตรงนี้มีแสงอย่างนี้เราก็ขุดไปก่อนนะ เอาออกมา10,000แล้วก็ขุดตรงนี้เหมือนเดิมฮะ ขุดแสงตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เอาเงินเข้าไปปลูกเหมือนเดิมอ่ะนะ สวย แล้วก็ปลูกไปเลยฮะ10,000ตรงนี้ แล้วก็ก่อนที่ผมจะตัดไปวันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวขอไปดูร้านค้าหน่อยแล้วกันนะว่าวันนี้ทิมมี่ทอมมี่เขาขายอะไรบ้างนะ เผื่อที่ว่าจะมีเฟอร์นิเจอร์สวยๆก็ได้ฮะแล้วก็เช็คราคา turnip ด้วยนะ สวัสดีทิมมี่ทอมมี่เป็นไงบ้างฮะสบายดีไหมเอ่ยเอ้ยโอ้โหโซฟาฮะเป็นโซฟาแบบสไตล์แบบผู้ชายก็ใช้ดีนะอันนี้เนี่ยก็ต้องรีบซื้อเลยฮะราคา 4,000 แล้วก็อันนี้ เป็นคล้ายๆแบบเก้าอี้ไว้นั่งพื้นนะราคาก็700กว่าบาทเองฮะซื้อมาฮะ ราคาแบบนี้มันค่อยเหมาะหน่อยฮะแล้วก็ตรงนี้อะไรฮะเนี่ย เป็นคล้ายๆแบบเอาไว้กินชาอะไรอย่างเงี้ยนะก็ใช้ได้เลยฮะขอซื้อมาก่อนนะ คือผมก็อยากจะทำเป็นร้านแบบกาแฟร้านชาอะไรอย่างงี้อยู่นะ ผมอาจจะซื้อมา2เลยแล้วกันนะซื้อมาฮะ พอดีว่าเงินมันเหลือตอนนี้เนี่ย แล้วก็ทีนี้ขอเช็คราคา turnip ฮะ วันนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย เฮ้ย 75 เองเหรอฮะ นี่ผมซื้อมาก็ราคาเป็นร้อยแล้วนะเนี่ย มันขายได้แค่ราคาอย่างนี้ไม่ไหวฮะ อาทิตย์นี้เผลอๆผมอาจจะต้องไปขายที่เกาะอื่นอีกฮะ คือตั้งแต่ที่เล่นมายังไม่เคยขายที่เกาะตัวเองเลยนะ เพราะราคามันแบบว่าถูกจัดนะ เอ้ย ทีนี้ร่มอันนี้ก็สวยฮะ ซื้อร่มมาก่อนนะ คือมันเข้ากับสไตล์ที่ผมแต่งตัวอยู่ฮะ เดี๋ยวเดินออกมาดูสิฮะ ทีนี้ไหนขอลองถือร่มหน่อยฮะ สวยไหมเอ่ย เฮ้ย ก็ไม่แย่นะ ก็ดูใช้ได้ทีเดียวฮะ ทีนี้ก็ วันนี้ Label เขาไม่น่ามีอะไรแล้วใช่ไหมลองคุยอีกรอบสิฮะเขาก็เหมือนกับคิดกับตัวเองนะว่าตอนนี้เขาอยากจะดีไซน์เสื้อผ้าใหม่ๆอีกนะ คือเขาก็ยังอาจจะอยากท่องเที่ยวไปเรื่อยๆฮะเขาอาจจะไม่ได้มาอยู่ที่นี่นะแต่อนาคตก็ไม่แน่ฮะเพราะว่าผมไปดูมามันก็ Animal Crossing อาจจะมีอัปเดตอะไรอีกเยอะเลยฮะ คืออาจจะมีแบบว่าเป็นร้านค้าใหม่ๆ หรือว่าอีกหน่อยอาจจะปลูกผักได้ แล้วก็เหมือนจะทำอาหารได้ด้วยฮะ ก็ต้องรอดูกันนะว่าจะมีอัปเดตอะไรมาเมื่อไหร่นะ ทีนี้เดี๋ยวขอตกปลาอีกตัวแล้วเราค่อยตัดไปวันพรุ่งนี้ฮะ เห็นไหมเอ่ยตรงนี้เนี่ยเขาน่าจะเห็นนะ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ไม่รู้ตัวอะไรเหมือนกันนะเนี่ย กินมาเลยฮะ เป็นเต่าได้ไหมฮะผมอยากตกเต่าเยอะๆเหมือนกันนะเพราะเกาะผมก็ชื่อว่าเกาะเต่าฮะ ทีนี้เอ้ยโอ้โห black bass อันนี้ไม่เอาแล้วฮะ เอาละอันนี้ก็เป็นวันใหม่แล้วนะ สวัสดีอิซาเบล อิซาเบลสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้มีข่าวอะไรบ้างเอ่ยเขาบอกว่าวันนี้มีเพื่อนใหม่มาอยู่ที่เกาะเราแล้วฮะเขาชื่อว่าแคทอะนะ ก็ยินดีต้อนรับแคทด้วยนะ ก็ผมก็ได้จัดบ้านไปนิดนึงแล้วฮะก็เอาพวกรั้วมาวาง เอ้ย เรือมาฮะวันนี้ แล้วก็คือผมก็เอาดอกไม้เอาอะไรมาจัดเพิ่มอะนะ ทีนี้ด้านขวาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเท่าไหร่ฮะก็เอารั้วมาวางเพิ่มเฉยๆอะนะ ทีนี้แคทอยู่บ้านไหมเอ่ย ขอเข้าไปหาแคทก่อนนะ เฮ้ย แคทเขาอยู่แล้วฮะ เป็นไงบ้างฮะ ชอบที่นี่ไหมเอ่ย เขาก็บอกว่าเขาหวังว่าจะเจอเราอยู่ฮะ ตอนนี้คือเขาก็พยายามจะจัดของอะไรอย่างนี้อยู่นะ พรุ่งนี้เขาน่าจะจัดเสร็จนะ ดีมากเลยฮะ วอลเปเปอร์เขาก็ดูสวยเหมือนกันนะ ไม่รู้เขาจะจัดบ้านแนวไหนฮะ เดี๋ยวต้องรอมาดูพรุ่งนี้ฮะ แล้วก็ทีนี้ผมเห็นเหมือนกับว่าสเน็คเขาอยู่บ้านด้วยฮะขอเข้าไปเช็คหน่อยฮะเขาสร้างของอะไรอยู่หรือเปล่าฮะเนี่ยเหมือนเขาจะออกกำลังกายอยู่นะ ออกกำลังกายแต่เช้าเลยนะฮะก็ไม่กวนเขาดีกว่าให้เขาออกกำลังกายไปนะ ทีนี้ก็เดี๋ยวขอไปเช็คราคา turnip หน่อยฮะวันนี้เท่าไหร่เอ่ยอ๋อแล้วก็ผมก็จัดตรงนี้ใหม่แล้วฮะคือมาปลูกดอกไม้อะไรตรงนี้แทนเนี่ยคือจัดเป็นรั้วเป็นอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกมันก็ดูค่อนข้างจะรกเหมือนกันนะผมก็ทำมาไว้2ที่เลยนะเพราะดอกไม้มันก็เยอะฮะทีนี้ร้านค้าของทิมมี่ทอมมี่เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วฮะแล้วผมก็ยังจัดไม่เสร็จเท่าไหร่นะผมอยากจะทำเป็นร้านกาแฟอะไรเงี้ยฮะ เดี๋ยวขอเข้าไปคุยกับเขาก่อนนะสวัสดีทิมมี่ทอมมี่มาอยู่ตรงนี้คือใกล้ airport กว่าเดิมเยอะเลยนะเขาอาจจะแบบหาลูกค้าได้เยอะขึ้นนะ ทีนี้ราคาวันนี้โอ้โห71นะฮะ ไม่ไหวฮะราคาแบบนี้ ยังไม่ขายฮะ ทีนี้ตรงนี้เฮ้ย เซตมีดอันนี้ต้องซื้อก่อนเลยฮะ 1,400 เองด้วยนะราคาไม่แพงฮะเดี๋ยวไปจัดห้องครัวผมเพิ่มนะแล้วก็อันนี้เป็นคล้ายๆโต๊ะแบบเอาไว้ใช้นอกบ้านอะไรเงี้ยฮะ ก็ซื้อมาเลยฮะ ทีนี้ก็คือเดี๋ยวขอไปดูนิดนึงฮะว่าวันนี้ภาพวาดเขาขายอะไรบ้างนะ คือตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าจัดเสร็จเนี่ยน่าจะสวยฮะผมก็ยังไม่ได้คิดว่าจะใช้ ของที่ผมวางไว้ตอนนี้นะฮะแต่ว่าผมมีแค่นี้ก็วางไว้แค่นี้ก่อนนะ ทีนี้เอ้ยขอเก็บเงินบ้างฮะ พอดีว่าภาพวาดเนี่ยมันราคาแพงอะนะเราควรพกเงินไปเยอะๆฮะแล้วก็ทีนี้คือใส่มา10,000ด้วยฮะแยกออกมา10,000แล้วก็ ขุดตรงนี้ฮะ ตรงนี้ก็เป็นต้นเงินเหมือนเดิมอะนะ ก็พยายามปลูกทุกวันนะเราจะได้มีตังค์ใช้เรื่อยๆฮะ ปลูกไปฮะ ทีนี้เอ้ยข้างหน้ามีผีเสื้อที่ราคาแพงฮะ ตัวนี้ขายได้ราคาดีนะมาจับก่อนนะ มันนี่เลยฮะตัวนี้ฮะ เรียบร้อย แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเดินมาดูด้านหน้าด้วยฮะผมก็จัดย้ายพวกแบบตู้กดน้ำตู้กดขนมอะไรมาไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ก็คือเดินออกมาก็จะเป็นแบบที่ทิ้งขยะของเมืองนี้ฮะคือทุกคนก็ต้องเอาขยะมาทิ้งไว้ตรงนี้ฮะก็จัดเป็นโซนนะ ทีนี้เดี๋ยวผมขอไปดูภาพวาดเลยแล้วกันนะส่วนบ้านของผมเนี่ยสรุปแล้วก็คือมันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ฮะถ้าดูจากมุมนี้นะมันเห็นแค่หลังคาไงเอาไว้อีกหน่อยอ่ะจะต้องเลื่อนน้ำตกแบบถอยหลังไปนิดนึงฮะมันจะได้เห็นบ้านผมนะ ทีนี้ก็วิ่งมาด้านนี้ก่อนเลยฮะ คือเลสเขาก็ไม่ได้มาบ่อยนะพอเวลาเขามาเนี่ยเราก็ควรจะต้องมาหาเขาฮะ เอาละฮะเขาก็มาด้วยเรือเหมือนเดิมนะฮะเขาก็ยินดีต้อนรับสู่ Jolly Red Treasure Trawler นะฮะทีนี้เขาบอกว่าเราสามารถซื้อภาพได้แค่ภาพเดียวต่อวันนะคือจริงๆแล้วเราควรดูนะฮะว่าภาพไหนเนี่ยเป็นภาพของจริงอะนะ ทีนี้คือจริงๆแล้วผมเนี่ยได้สร้างตัวมาอีกตัวหนึ่งฮะนี่เลยฮะเป็นตัวผู้หญิงอะนะแต่ว่าชื่อเป็นชื่อช่องของผมเลยฮะ snacknvid อะนะที่ผมสร้างตัวมาเนี่ยเพื่อที่ว่าคือผมสามารถจะซื้อภาพเพิ่มได้อีกภาพหนึ่งฮะคือตัวผมซื้ออันหนึ่งแล้วก็อีกตัวซื้ออันหนึ่งอะนะทีนี้เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะภาพนี้คือของแท้ไหมเอ่ยเขาบอกว่าเป็น Mystic Statue นะอันนี้เขาก็จะขายราคา 4,900 นะผมขอดูใกล้ๆก่อนนะ อันนี้เนี่ยถ้าเป็นของปลอมมันจะมีแบบต่างหูอยู่ด้านซ้ายมือ แต่จากที่ผมเห็นตอนนี้เนี่ยเหมือนจะไม่มีนะอันนี้น่าจะเป็นของแท้แล้วฮะ คือเพื่อนๆสามารถเช็คได้ในเว็บไซต์อ่ะนะคือเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วกันนะ ทีนี้ ยังไม่ซื้อแล้วกันนะแต่รู้แล้วนะว่านี้แท้ ขอเช็คอันนี้บ้างนะอันนี้ก็จะเป็น Dynamic Painting เขาก็ขายราคาเดิมฮะ 4,900 เหมือนเดิมนะขอดูใกล้ๆก่อนนะ ภาพนี้นี่ขอซูมเข้าไปใกล้ๆเลยฮะทีนี้ผม search ดูในเว็บแล้วภาพนี้คือไม่มีของปลอมฮะอันนี้ก็เป็นของแท้เหมือนกันนะถ้างี้เนี่ยเดี๋ยวขอไปเช็คให้ครบก่อนนะมันจะมีด้านซ้ายมืออีก2อันนะอันนี้ภาพอะไรเอ่ย Graceful Painting อะนะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอเช็คเข้ามาใกล้ๆเลยฮะคือสำหรับภาพนี้เนี่ยจริงๆก็ดูยากนิดนึงนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยผู้หญิงเขาหันถูกทางแต่ว่าตรงปลายผมเขาเนี่ยจะต้องมีแบบเป็นสีขาวๆอะไรอย่างงี้นิดนึงฮะซึ่งอันนี้ไม่มีนะอันนี้น่าจะปลอมนะฮะ ก็ไม่เอาฮะอันนี้ แล้วก็ทีนี้อันนี้เลยฮะอันนี้น่าจะปลอมเหมือนกันนะเป็น Scary Painting อะนะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะว่าปลอมหรือเปล่าเอ่ยเข้าไปดูใกล้ๆเหมือนเดิมเลยฮะ อันนี้นี่คือปลอมแน่นอนนะเพราะว่าคิ้วเขาเนี่ยเป็นคิ้วแบบเศร้าอะนะเพราะว่าถ้าเป็นภาพจริงเนี่ยคิ้วจะต้องเป็นคิ้วแบบที่ดูโกรธนิดนึงนะถ้างี้ก็เรารู้นะฮะว่ามีแท้2แล้วก็ปลอม2อะนะคือทุกรอบที่เลสมาเนี่ยมันจะมีแท้2อันแล้วก็ปลอม2อันนะแล้วก็ด้านขวานี้เนี่ยจะเป็นอันที่เราสามารถซื้อได้ซึ่งไม่ใช่เป็นอาร์ตนะเป็นเฟอร์นิเจอร์ธรรมดาฮะแต่ว่าผมก็มีแล้วนะ2อันนี้ก็ไม่เอาฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะขอซื้ออันนี้เลยแล้วกันนะก็กดซื้อไปเลยฮะ Mystic Statue ฮะ เรียบร้อย เขาก็ขอบคุณเหมือนเดิมฮะที่มาอุดหนุนเขาอะนะแล้วก็ที่เราซื้อไปวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะส่งมาที่บ้านเราในวันพรุ่งนี้ฮะ ก็ขอบคุณมากนะฮะ ทีนี้คือผมเนี่ยก็คิดอยู่ฮะเพราะว่าอีกตัวหนึ่งที่ผมสร้างเนี่ยเขาสามารถสร้างบ้านได้ด้วยนะแต่ผมยังไม่ได้ตั้งบ้านของเขาเลยฮะคืออาจจะทำบ้านอีกหลังหนึ่งเนี่ยเป็นคล้ายๆแบบเหมือนร้านค้าอะไรสักอย่างในบ้านเลยก็ได้ฮะเพราะว่ามันก็อาจจะดูสวยเหมือนกันนะทีนี้เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องจัดใหม่เลยฮะ คือพื้นที่ของ Able Sister เนี่ยจะต้องใหญ่ขึ้นเยอะเลยฮะอาจจะย้ายตัวตึกด้วยนะอาจจะย้ายไปอยู่แบบตรงกลางนิดนึงฮะให้พื้นที่มันดูแบบใหญ่ๆนิดนึงฮะ สวัสดีเมโบขายดีไหมฮะวันนี้มาคุยกับเซโบด้วยฮะต้องพยายามคุยกับเขาทุกวันนะเขาก็จะให้ pattern มาอีกแล้วฮะ คือ pattern พวกนี้เนี่ยก็เอาไป customize ของได้อะนะ ขอบคุณมากเลยฮะ ทีนี้เข้าไปดูเสื้อผ้าหน่อยฮะวันนี้มีอะไรขายบ้างเอ่ยเหมือนเป็นชุดแบบ เป็นพนักงานแบบร้านกาแฟร้านอาหารอะไรอย่างนี้พอดีเลยฮะเนี่ยก็เดี๋ยวจะต้องซื้อด้วยนะชุดนี้แล้วก็อันนี้ไม่เท่าไหร่ฮะแล้วก็ส่วนกางเกงตรงนี้ก็ต้องซื้อเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะเข้ากับชุดตรงนี้นะเป็นแบบพนักงานเสิร์ฟกาแฟอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวขอซื้อไปก่อนสักชุดหนึ่งแล้วกันเนี่ยเอ้ยตรงนี้ชุดอะไรอะเนี่ยเป็นชุดแบบอิมอะนะแต่ว่าวันก่อนผมไม่ได้ซื้อหัวอิมมาด้วยสิฮะนอกนั้นฝั่งข้างล่างตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะถ้างี้เดี๋ยวจะซื้อชุดนี้ก่อนแล้วกันนะ เป็นตัวนี้แล้วก็อันนี้เลยฮะเอ้ยหรือว่าเป็นสีดำดีฮะสีดำก็ได้นะซื้อไปก่อนนะแต่ยังไม่ใส่ฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมใส่เป็นชุดแบบก่อสร้างอยู่นะคือตอนนี้ผมก็มีหลายอย่างที่ต้องแบบแก้เยอะเลยฮะทีนี้ก็เดี๋ยวอาจจะเอาตรงนี้ออกก่อนแล้วกันนะเอาออกให้หมดเลยฮะ เดี๋ยวจะขยายพื้นที่หน่อยฮะ เมื่อวานเนี่ยพอดีตอนกลางคืนผมเดินเดินอยู่ฮะ แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวนะฮะฟอร์น่าแต่งตัวสวยมากเลยนะวันนี้ ชุดนี่ดูแบบมีสีสันจัดๆเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็โทรไปหาพ่อเขานะวันนี้เนี่ยดีเลยฮะพยายามโทรไปคุยกับพ่อก็ดีนะ ทีนี้เข้ามาดูที่สเปโร่เนี่ยคือเมื่อวานเนี่ยสเปโร่เดินอยู่แล้วก็เหมือนเขาอยากจะออกจากเกาะเราฮะ แต่ทีนี้เหมือนตอนนี้เขายังไม่ได้คิดอะไรอะนะเดี๋ยวผมจะเดินออกจากบ้านเขาให้เขางงแล้วกันนะว่าเข้ามาแล้วไม่คุยอะนะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าสเปโร่เขาอยากออกเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เขาออกเลยฮะ ทีนี้มาหา เลเน่ด้วยฮะเขาก็ยังไม่ได้จัดบ้านอะไรเท่าไหร่เลยนะเนี่ยเลเน่จริงๆก็เป็นตัวที่หลายๆคนก็ชอบนะแต่อีกหน่อยไม่แน่เขาก็อาจจะต้องออกจากเกาะเราเหมือนกันนะ คือผมชอบตัวที่แบบมีสไตล์บ้านที่แบบสวยๆหน่อยฮะ แล้วเขาก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์อะไรผมเท่าไหร่อะนะทีนี้ก็เดี๋ยวขอลองดูซิฮะคือพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ก็อาจจะพออยู่นะเดี๋ยวอาจจะย้ายบ้านของ Able Sister ฮะ เข้าไปคุยกับทอมนุกซิฮะราคาย้ายเท่าไหร่เอ่ย สวัสดีทอมนุก ขอคุยด้วยแป๊บหนึ่งฮะ คือวันนี้ผมต้องการที่จะย้ายบ้านของ Able Sister นิดนึงอะนะก็เลือกมาที่ Layout Change เลยฮะแล้วก็เลือกไปที่ The Tailor ฮะเป็นร้านเสื้อผ้านะเขาก็บอกว่าค่าย้ายก็จะ 50,000 เบลนะฮะก็ย้ายมาก็ได้ฮะไม่เป็นไรฮะ เขาก็บอกว่าเฮ้ยงั้นเดี๋ยวขอลองถามเมโบก่อนนะว่าคิดว่ายังไงดี เมโบก็มาที่นี่เลยเหรอเนี่ยทอมนุกก็ถามเมโบว่าเอ้ยคิดยังไงฮะพอดีว่าเราเนี่ยต้องการจะย้ายร้านค้าเขาอะนะ เมโบก็บอกว่าเอ้ยมันก็โอเคฮะคือเขาเนี่ย happy อยู่แล้วเนอะไม่ว่าเราจะเลือกที่ไหนฮะ งั้นก็เดี๋ยวที่เหลือก็ให้เป็นงานของทอมนุกแล้วก็เราต่อนะ ทีนี้ทอมนุกเขาก็จะขอเงินไปเลยฮะเอาไปเลยฮะ แล้วก็ที่เหลือก็เดี๋ยวผมไปเลือกพื้นที่ให้นะ ทีนี้อิซาเบลเป็นไงบ้างฮะวันนี้ ไม่ได้คุยกันนานนะฮะเนี่ย อิซาเบลก็บอกว่าต้องการจะคุยเรื่องอะไรเอ่ยขอลองถามหน่อยฮะว่าเกาะตอนนี้เรากี่ดาวฮะเนี่ย เขาบอกว่าเกาะของเราเนี่ยตอนนี้ก็3ดาวนะฮะ ผมอยากจะ5ดาวเร็วๆจังฮะคือประเด็นที่ผมเนี่ยยังไม่ได้5ดาวเพราะว่าผมก็ทิ้งของไว้ที่พื้นเต็มเลยฮะ คือจริงๆเราไม่ควรที่จะแบบทิ้งของไว้เยอะๆนะพอดีผมมีพวกฟอสซิลแล้วก็มีพวกแบบ recipe ซ้ำๆฮะผมก็เลยวางไว้ที่พื้นนะมันก็เลยทำให้ดาวผมเนี่ยก็ยังอยู่ที่3ดาวอยู่เลยฮะทีนี้นอกนั้นก็ไม่มีอะไรจะคุยแล้วนะ ขอบคุณมากฮะอิซาเบล เอ้ยโอ้โหเดินออกมาแล้วเจอสกายเลยฮะเนี่ยสกายก็ถามว่าสบายดีไหมฮะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่น่าตากผ้าเลยฮะเมื่อเช้านี้เนี่ยพอดีว่าเขาไม่รู้ว่าฝนจะตกอะนะ ต้องซักใหม่เลยใช่ไหมฮะผมเคยเจอสถานการณ์แบบเขาเหมือนกันนะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวขอแบบเล็งมุมนิดนึงฮะ อาจจะแบบย้ายตรงนี้นิดนึงฮะเอาออกมาก่อนนะ เดี๋ยวต้องเก็บของมาให้หมดเลยฮะตรงนี้มันเกะกะจัดนะเนี่ย ทีนี้เอ้ยเอาย้ายมาให้หมดนะ แล้วก็เก็บปลามาเลยฮะปลาพวกนี้จริงๆผมจะเอาไปขายด้วยนะ ก็เดี๋ยวค่อยเอาไปขายกันนะ ทีนี้ก็เดี๋ยวจะตั้งรั้วไว้ตรงนี้แล้วกันนะปิดมาเลยฮะตรงนี้ อาจจะเปลี่ยนรั้วด้วยนะ แต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันนะยังไม่มีเวลาไปสร้างฮะ แล้วก็ทีนี้คือทางเดินมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ ทางเดินอยู่ตรงนี้ ถ้างั้นก็สุดประมาณแถวนี้แล้วกันนะ นี่เลยฮะ สุดตรงนี้ แล้วก็ร้าน Able Sister ก็เป็นตรงนี้เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวขอ Imagine ก่อนนะ ก็ได้อยู่นะ ตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่าก็วางไปเลยแล้วกันนะ เรียบร้อย จริงๆเพื่อนๆก็อาจจะงงนะว่าผมจะย้ายทำไม เพราะมันย้ายแค่จากซ้ายมาขวา แต่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ย บ้านของโบมันเล็กเกินด้วยฮะตรงนี้ฮะ ผมอยากจะขยายพื้นที่บ้านเขาด้วยนะ อาจจะขยายมาด้านขวานิดนึงนะ แล้วก็ส่วนวันนี้เนี่ยก็ฝนตกด้วยนะ เดี๋ยวขอรับลูกเมาส์ก่อนนะ อยู่ไหนเอ่ย ผมได้อะไรมาเนี่ย Two Friends เหรอฮะ เหมือนผมไป make friend กับใครก็ไม่รู้นะ เหมือนเป็นเพื่อนสนิทกับคนสักคนหนึ่งบนเกาะนี้ฮะ ทีนี้เอ้ย ข้างหน้ามีลูกโป่งพอดีเลยนะเนี่ย ขอแบบว่ายิงลูกโป่งก่อนนะ เรียบร้อย เอ้ย โอ้โห เก็บผิดนะ เก็บอันนี้เสีย ขอดูเสียอะไรเอ่ย เป็นเงินนะได้คืนมา 5,000 เนี่ย ก็ใช้ได้ฮะ แล้วก็เดี๋ยวขอวางนี้คืนก่อนนะ เรียบร้อย ทีนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ได้ไปหา brother มานานเหมือนกันนะฮะ เพราะฟอสซิลตอนนี้เนี่ย ผมก็เริ่มจะครบแล้วฮะ ขาดอีกไม่กี่อย่างเองนะ ทีนี้ก็ เดี๋ยวจะเอาฟอสซิลอันนี้เนี่ย ไปส่งให้ brother ดูหน่อยแล้วกันนะ แล้วทีนี้ผมเดินออกจากบ้านก็เห็นมีแบบฟอสซิลอยู่แถวบ้านด้วยนะ เดี๋ยวเดินไปเก็บแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ อีกสักอันสองอันแล้วก็ไปส่งให้เขาฮะ นี่เลยฮะ อยู่ตรงนี้นะ เอ้ย โอ้โห ขุดผิดที่ฮะ ตรงนี้สิฮะ เรียบร้อย อ๋อ แล้วก็ฝั่งขวาตรงนี้ผมลืมให้ดูฮะ ผมสร้างอันนี้มาฮะ เป็นแบบหอยอันเบลอเลยนะ เป็นเปลือกหอยอันนี้ฮะ ก็ใช้ได้เลยนะ มาวางใกล้ๆ lighthouse ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ฮะ ผมสร้างชุดตัวนี้ได้แล้วฮะ ชุดอวกาศฮะ ดูสวยมากเลยนะเนี่ย คือชุดอวกาศอันนี้เนี่ยก็ใช้ดาวนะฮะ ใช้ Star Fragment ซึ่งก็ต้องคอยแบบว่ามองบนท้องฟ้าไปเรื่อยๆฮะ แล้วก็พยายามหาดาวตกอะนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปหา brother นิดนึงฮะ เอ้ย ระหว่างทางเดินแล้วเจอพอดีเลยฮะ ขุดมาฮะ เรียบร้อย แล้วก็ทีนี้เดินมารู้สึกเหมือนจะเห็นฟอสซิลด้วยนะเนี่ย ตรงนี้เลยฮะ ตอนแรกเดินมาตรงนี้แล้วแบบเห็นน่ะนะ ทีนี้ก็ขุดต่อเลยแล้วกันนะ ขุดไปฮะ เรียบร้อย ส่วนของทาง museum เนี่ย ผมก็ยังไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มนะ ยังรกๆเหมือนเดิมเลยฮะ สวัสดี brother เดี๋ยวแกล้งปลุกเขาก่อนนะ ตกใจเหมือนเดิมไปสิฮะ ทีนี้เนี่ยผมมีฟอสซิลไม่ดูฮะอยากรู้ว่าซ้ำหรือเปล่านะลองเช็คให้ผมนิดนึงฮะนี่เลยฮะก็มีอยู่4อันนะวันนี้ ส่งไปฮะ เขาก็บอกว่าเฮ้ยฟอสซิลพวกนี้เนี่ยเขามีหมดแล้วนะ มันซ้ำหมดแล้วฮะเนี่ย โอ้เซ็งมากเลยนะคือเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เริ่มจะแบบหาฟอสซิลยากฮะทีนี้คือที่ผมซื้อวันนี้เนี่ยพวกภาพวาดมันอยู่ตรงนี้ฮะนี่เลยฮะคือพวกภาพวาดแล้วก็ art ต่างๆเนี่ยจะมาโชว์ไว้ที่นี่นะเป็นภาพ moving painting อะนะซึ่งผมไปซื้อมาแล้วก็เอามา donate นะคือถ้าเป็นภาพแท้เนี่ยเราสามารถจะ donate ได้นะถ้าเป็นของปลอมเราก็ donate ไม่ได้ฮะ แล้วก็มีอีกภาพหนึ่งเป็นภาพนี้นะที่เราซื้อตั้งแต่แรกๆเลยฮะซึ่งก็ถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ยนอกนั้นก็ยังไม่มีอะไรเลยฮะในนี้ก็ยังโล่งอยู่เลยนะเนี่ย พื้นที่ก็บานเลยฮะเหมือนจะมีอะไรให้เราซื้ออีกเต็มเลยนะก็เดินออกเลยดีกว่าฮะ ก็ผมคิดว่าสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะ แล้วก็มาต่อกันในคลิปหน้านะคลิปหน้านี้เนี่ยผมคิดว่าผมอาจจะได้ไปหาเพื่อนใหม่ฮะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีคนอยากจะออกจากเกาะผมเนี่ยผมจะให้ออกเลยนะรอบนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเหมือนเดิมนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปฮะแล้วก็มาพบกับผมแล้วก็ Animal Crossing ได้ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ